5 นาฬิกากับ 53 นาทีแล้วนะครับ สีสันปันสุขในวันสีเหลืองวันนี้ โอกาสพิเศษ ครบรอบวันเกิดของแม่เฟิร์น หรือนางฟ้าสุปราณี ขวัญใจของคนไกลไม้หนึ่ง วันนี้โอกาสดีที่พวกเราได้ปั่นจักรยานแล้วก็ได้เตรียมเสบียงบุญมาใส่บาตรในวันครบรอบวันเกิดของเธอด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับเธอและก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้เตรียมเสบียงบุญมาใส่บาตรไปพร้อมกับเธอในวันนี้ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ตรงประตู 4นะครับตอนนี้ก็เส้นทางที่พวกเรากำลังปั่นอาจจะเป็นเนินที่ต้องออกแรงนิดนึงนะครับ รูปแบบเส้นทางที่เราเลือกวันนี้เป็นเส้นทางที่ไฮไลท์เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของศรีราชาบางพระบ้านเรา เส้นทางสวยงาม บรรยากาศที่สดชื่นนะครับ ยามเช้ามืดก็เป็นบรรยากาศที่เรียกว่า ถ้าใครได้ตื่นมาสัมผัสแล้วก็จะประทับใจนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆตรงนี้ก็ดำเนินกันเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะโอ้นางฟ้าสุลำดวนขวัญใจสวกับแม่เฟิร์นนำริ้วแล้วนางฟ้าสุกัญญาตามตามตามนางฟ้าสุกัญญา <laughs> ปิดท้ายด้วยขุนไกลไม้หนึ่งเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย <laughs> ตอนนี้เป็นไม้โล <laughs> ขึ้นเนินเป็นไม้โลครับเรื่อยๆเรื่อยๆเก่งมากเก่งมากแม่เฟิร์นเก่งมากนางฟ้าสุลำดวนเก่งมากนางฟ้าสุกัญญาเก่งมากทุกคนเก่งมากๆเลยเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากเส้นทางสร้างสุขของเราสวยงามสวยงามสุขของเราก็เช้าวันใหม่สุขง่ายๆด้วยจักรยานอ้าวดีวันดีนะ